ค่ะ วันนี้เราจะมาสอน เกี่ยวกับ จะมาสอนโปรแกรม PageMaker นะคะ ในหน่วยที่ สิบ เรื่องการพิมพ์และแปลงสิ่งพิมพ์เป็นไฟล์ PDF นะคะ ค่ะ การพิมพ์เอกสารออกทางเครื่องพิมพ์ ในการพิมพ์งานออกทางเครื่องพิมพ์เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำงาน ก่อนที่จะพิมพ์ต้องกำหนดรายละเอียดของการพิมพ์ การกำหนดค่าสำหรับการพิมพ์ ในขั้นตอนการสั่งพิมพ์งานสามารถกำหนดรายละเอียดอื่น ๆ เพิ่มเติมได้อีก ก่อนที่จะกดปุ่ม Print นะคะ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะคะ ปิดไปเลยค่ะ แล้วก็คลิกที่ไฟล์ New ก็โอเคค่ะ แล้วก็จะทำการแทรกรูปเข้ามานะคะ คลิกที่ไฟล์ แล้วก็เพจค่ะ คลิกเลือกรูปแล้วก็กด Open เลยค่ะ ไฟล์นี้น่าจะใช้ไม่ได้นะคะ เลือกใหม่เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็กดคลิกวางเลยค่ะ ค่ะ การพิมพ์งานออกทางเครื่องพิมพ์ที่ Dialog Box Print Document จะปรากฏค่าคุณสมบัติต่างๆ โดยแบ่งเป็นรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ เราคลิกที่ เครื่องมือ Print ก่อนค่ะ แล้วก็จะปรากฏ Print Document ขึ้นมานะคะ ตรง Printer ตรงนี้จะ จะเป็นส่วนของชื่อเครื่องพิมพ์หรือที่เราได้ติดตั้งไว้นะคะ ให้เราเลือกเครื่องปริ้น มาเลยค่ะ ค่ะ ส่วนในส่วนของ Copy นะคะ จะเป็นการเลือกจำนวนหน้าค่ะ การกำหนดรูปแบบการพิมพ์ได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Correct แล้วก็ Reverse แล้วก็ Proof ค่ะ Correct จะเป็นในส่วนของพิมพ์จนเสร็จทีละชุด แล้วจึงพิมพ์ชุดต่อไปจนครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ ในส่วนของ Reverse จะเป็นการพิมพ์จากหน้าสุดท้ายไปยังหน้าแรก Proof จะเป็นการพิมพ์รูปภาพออกมาในลักษณะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมที่มี ตอง X อยู่ใน ทั้งนี้เพื่อความรวดเร็วสำหรับงานที่ต้องการพิมพ์ออกมาเพื่อตรวจสอบค่ะ สาม จะเป็นในส่วนของการคลิกเลือกหน้ากระดาษที่ต้องการพิมพ์จากส่วนของเพจนะคะ จะมีในส่วนของ All พิมพ์ข้อมูลทั้งหมดทุกหน้า แล้วก็ Length พิมพ์ข้อมูลตามหน้าที่ได้กำหนดไว้ค่ะ Ignore จะเป็น Ignore Non-Printing Setting จะเป็นในส่วนของให้พิมพ์ Object ที่ถูกกำหนดเป็น Non-Printing ออกมาด้วยค่ะ ค่ะ ส่วนที่สี่จะเป็นในส่วนของ Print Board Page Page นะคะ จะมี Board Page พิมพ์ทั้งหน้าคู่และหน้าคี่ ส่วน Even จะพิมพ์เฉพาะหน้าคู่ Odd Page พิมพ์เฉพาะหน้าคี่ค่ะ ค่ะ ต่อไปในส่วนของ Reader Speed นะคะ พิมพ์ข้อมูลทางด้านซ้ายและขวาของหน้ากระดาษเสมือนกับการอ่านเพื่อตรวจสอบความถูกต้อง Print Blank Page จะเป็นในส่วนของพิมพ์หน้าออกมาด้วยค่ะ ในส่วนของ ห้า นะคะ เลือกรูปแบบการพิมพ์แบบรวบเล่มจากส่วนของบุ๊กค่ะค่ะ รายละเอียดของเครื่องพิมพ์นะคะ คลิกที่ Setup ค่ะ จะขึ้น ในส่วนของ Property การตั้งค่าหน้ากระดาษต่างๆขึ้นมานะคะ ค่ะ แล้วก็เมื่อเราเลือกข้อมูลต่างๆเสร็จแล้วในการตั้งค่าหน้ากระดาษที่ใช้ปกติ มาตรฐานเป็นมาตรฐานการพิมพ์รูปเอกสารธุรกิจประหยัดกระดาษค่ะ คุณสมบัติคุณลักษณะเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นการพิมพ์สองหน้าในหนึ่งหน้ากระดาษ แล้วก็การพิมพ์สีหน้าในหนึ่งกระดาษ การพิมพ์ทั้งสองหน้า พิมพ์จากหน้าสุดท้ายค่ะ การพิมพ์ไร้ขอบ การพิมพ์เฉดสีเทา เร็วความเร็วสำคัญกว่าค่ะ แล้วก็ชนิดของสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ จะเป็นชนิดของกระดาษนะคะ จะมีกระดาษธรรมดา กระดาษภาพถ่ายเคลือบมันพิเศษ กระดาษถ่ายมือปูแพลทินัม แล้วก็กระดาษกึ่งเงา ภาพถ่ายพิเศษ กระดาษเคลือบมันภาพถ่ายแบบนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะ จะเป็นตรงนี้จะเป็นในส่วนของคุณภาพการพิมพ์ค่ะ มาตรฐานแล้วก็สูงแล้วก็เร็วค่ะ ขนาดของกระดาษนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยค่ะ สามารถแล้วก็เลือกที่กระดาษ เอ สี่ นะคะ ค่ะ แหล่งจ่ายกระดาษนะคะ จะเป็นการเทด้านหลังนะคะ จำนวนชุดแล้วก็คลิกเลือกที่ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วเราก็ทำการกดโอเคนะคะ ค่ะ จะต่อไปจะเป็นในส่วนของ Option นะคะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Print Option คือมีสเกลค่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Reduce to Fit จะเป็นในส่วนของย่อขนาดงานที่ได้จัดไว้ให้เพียงพอต่อกระดาษค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำในตรงนี้จะเป็นในส่วนของกำหนดจำนวนที่ต้องการพิมพ์ต่อกระดาษหนึ่งแผ่นค่ะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Option เลือก Print Mark นะคะ แล้วก็มี Page Information แล้วก็ Type ค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Color นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีพวก Color Grayscale แล้วก็ Print Color in Black ค่ะ คือสีดำ ค่ะ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ การเราก็คลิกที่กลับมาคลิกที่ Document ค่ะ ค่ะ เมื่อเราเลือกตามต้องการเสร็จแล้ว แล้วก็คลิกที่ Print ได้เลยค่ะ ค่ะ นะคะ ต่อไปเป็นการแปลงสิ่งพิมพ์ให้เป็นไฟล์ PDF นะคะ การแปลงสิ่งพิมพ์ที่สร้างไว้จากโปรแกรม PageMaker ให้เป็นไฟล์ PDF มีประโยชน์ช่วยป้องกันการแก้ไข ปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลจากต้นฉบับได้ สามารถทำได้อย่างง่ายดายนะคะ เนื่องจากโปรแกรมได้จัดเตรียมคำสั่งที่ใช้ในการทำงานไว้โดยตรงอยู่แล้ว มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง คลิกเมนูไฟล์ Export เลยค่ะ แล้วก็คลิก Adobe PDF นะคะ ค่ะ จะปรากฏ Dialog Box PDF Option ขึ้นมา ให้คลิกปุ่ม Export เพื่อเริ่มแปลงสิ่งพิมพ์ให้เป็น PDF ค่ะ ค่ะ จะปรากฏ Dialog Box Export PDF As ขึ้นมานะคะ ให้เลือกตำแหน่งที่ใช้ในการจัดเก็บไฟล์ PDF จากช่อง Save In นะคะ ค่ะ ต่อไปคือพิมพ์หรือตั้งชื่อไฟล์ลงในช่อง File Name ค่ะ โดยปกติแล้วโปรแกรมจะตั้งชื่อตามไฟล์สิ่งพิมพ์ให้อยู่แล้ว ค่ะ ต่อไปคลิกปุ่ม Save ค่ะ เพื่อแปลงและบันทึกไฟล์ PDF ไว้ยังตำแหน่งที่ต้องการ ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้ว สิ่งพิมพ์จะถูกแปลงเป็นไฟล์ PDF นะคะ พร้อมทั้งถูกเปิดขึ้นมาด้วยโปรแกรม Adobe Acrobat โดยอัตโนมัติค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแปลงสิ่งพิมพ์ให้เป็นไฟล์ PDF แค่นี้นะคะ